ตอนนี้ก็คือกำลังมาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ที่ว่ากอนะคะ
ฮะทำไมพี่ชอบเดิน
พาน้องๆมาดูปลา แล้วเมื่อกี้นะคะมีการพูดเกี่ยวกับการจัดการขยะเข้าไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูปลานั่นเองนะคะ โอเค พร้อมไหมเพลง
พร้อมมาก
นี่ก็เราจะมาเปิดโลกใต้ทะเลกัน นี่เขาทำหน้าอ่านมากเลย
ให้เราถ่ายไปสิถ่ายไปสิลูก
ใช
เพลง่ถ่ายไปก่อนคุณแม่นะคุณแม่สแกนแล้วจะได้ ถ่ายรูปไปก่อน
มันมืดมาก
ตอนนี้ก็เราจะมาเปิดโลกใต้ทะเลโดยการที่ว่าเราจะเข้าอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ปลานะคะทุกคน ลึกมาก อยากลงไปว่ายจัง
ตู้เนี้ยจะเป็นน้ำมันจะลึกประมาณ5 เมตรระดับน้ำประมาณ5 เมตรแล้วก็จะมีช่องกระจกที่เป็นช่องอะคริลิกแบบเนี้ยให้เราเดินวนได้ทั้งหมด18 บาน ค่ะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะวนจากชั้น2แล้วก็ลงไปที่ชั้น1ตอนบ่าย2ก็ตู้นี้ก็จะมี นักประดาน้ำลงมาให้ตอนบ่าย2 โมงค่ะ
ตอนนี้กี่โมงน้องเพลง
ฉลามมีอยู่ตัวเดียวค่ะ
โอ
เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากใส่เพราะว่า
้
ไม่ไม่ไม่เมื่อก่อนเราเคยมีหลายตัวค่ะแต่ทีเนี้ยพอมีเยอะๆอ่ะพอเขาเริ่มโตอ่ะมันก็จะเริ่มเข้าทำลายนะ
อุ้ย อยู่เหมือนปลาเก๋าเลยฮะ
ใช่แล้วมันก็กวนปลาตัวอื่นด้วย
ปลาอะไรอ่ะ
หนูว่ายอยู่ทางด้านล่างค่ะ
ล่างแล้วเหลือมันแอบ
นั่นน่ะนั่นนะคะ
นู่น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 
ว้าย
ฉลาม
อันนี้ปลาเก๋าหรือเปล่าคะตัวใหญ่จัง
เป็นปลาหมอทะเลค่ะเป็นปลากลุ่มเดียวกับปลาเก๋า
เคยกินไหมเคยกินปลาเก๋าไหม
เคยได้ยินชื่อแต่ไม่มั่นใจว่าเคยกินไหม
เคยกินปลาเก๋าไหม
ไม่รู้
อันนี้ปลาหมอทะเล แล้วก็เมื่อกี้มีฉลามว่ายวนอยู่ด้านล่างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เห็นตรงชั้นหนึ่งเพราะน้องจะว่ายแบบต่ำๆมาก ใช่ ครีบดำหรือเปล่าคะ
ครีบดำ
น้องเพลงชอบไหม มองไม่เห็นเลยมืดมากในนี้ ปลาหมอสีนะคะสองตัวตัวใหญ่มาก เป็นแบบพันธุ์เดียวกับปลาเก๋านะคะจะคล้ายๆกัน ปลาฉลามกำลังว่ายมานะคะ ไหนอะ
ไม่รู้มันอยู่ชะงักตรงไหนไม่เห็น
ไหนน้อง
นู่นนี่น้องอยู่นู่น
ไปแล้ว นี่หมดก่อน ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนที่แซงว่าเป็นแมงกะพรุนนะคะ จ๋า เหมือนหมดเลย นี่ไงครูกระจกเลนนูน อันนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะฮะ นี่ปลานิโม ตู้นี้ว่างเปล่านะฮะ เป็นปลานิโมดำ นิโมสีดำนี้ แล้วก็อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ เอาไปเร็วไปเร็ว อันนี้จะเป็นโซนอะไรวะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะน่าจะเป็นบ่อเฉยๆมันอาจจะเคยมีปลาดาวก็ได้อ๋อ นี่ไงอยู่นี่ ปลากระเบน น้องว่ายพอดีเลย เอาหวัดดีด้วยน้องหวัดดีด้วยครูน้องหวัดดี
น้องเก่งมาก
นี่น้องหวัดดีด้วย ครูหนูกำลังดูปลากระเบนหวัดดีเลย อันนี้คือปลาตกเบ็ดนะคะ เอาเร็ว
ทำความสะอาดอะคริลิกอะไรอย่างเงี้ย
นี่พี่นักบรรดาน้ำเขากำลังขูดทำความสะอาดนะคะ
กระเบนแล้วอาหารที่ให้จะเป็นพวกหอยทีนี้หอยเวลาที่เขาโดนฉกอ่ะมันก็จะเป็นขุ่นฟูนิดนึงเนี่ยค่ะก็จะเป็น
อันนี้ปลาอะไรเหรอคะ คะ ค่ะครู
เราเดี๋ยวค่อยถาม
จะถามว่านี่เลนอะไรเหรอคะ
ไม่ถามแล้วเรียนอะไรเนี่ยจะเช็คว่าเราตั้งใจเรียนหรือเปล่า
โอ้ย
เลนอะไร อันนี้เลนอะไร
เขินเลย
เลนเว้า
อันนี้เป็นเว้าค่ะ อันนี้
ดูพี่เขาจะตัวเล็กใช่ไหม จริงๆแล้วพี่เขาก็ตัวใหญ่ปกตินี่แหละ
หนา พี่เขาก็หนาอยู่ค่ะ
นี่ปลากระเบนมาหวัดดีอีกแล้ว
แต่ว่าพี่เขาไม่ได้กินใช่ไหม
เขาไม่
สวัสดีได้มาสวัสดี
เขาอยากออนลง
รู้ไหมว่าปลากระเบนมีพิษตรงไหน
นักท่องเที่ยวจะแบบบอกว่าเป็นเด็กเลยนะเพราะตัว
ที่หาง
ถูกต้องครับผม
เป็น หุ่นยนต์เด็กเลย
เราเอาแล้วเนี่ย
ครูก๊อฟคะอันนี้ปลาอะไรคะ
จบเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันทูน่าเลย
ปลามงค่ะ
อ่า
ปลามงที่ฟ้าหรือมงพร้าว
ปลามงอ๋อ
ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็นกระจกเว้านะคะอันนี้ก็คือเราจะเห็นน้องๆปลากระเบนน้องๆปลา อะไรนะ
ปลามงพี่ฟ้า
น้องๆปลามงที่ฟ้าแล้วก็
แล้วก็
เหมือนหมาน้ำตัวหนึ่ง
ไม่ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
แล้วก็ปลากระเบน
ปลากระเบนจะหางยาวนะคะ นี่น้องหางยาวประมาณเกือบ หางยาวมาก
ก็แตกอ่ะ
รู้ไหมว่าทิ่มทีนี่สามารถทะลุได้เลยนะปลาดวงจันทร์ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าพวกสตาฟไว้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นปะการังนะคะ อ๋ออันนี้เป็นพวกสัตว์สตาฟนะทุกคน
ขออยู่ตรงนี้นานๆเลยได้ไหม
มันเย็นใช่ไหม
อยากอยู่ตรงนี้นานๆเลย เฮ้ยหนูเคยมาสร้างตำนานตรงนี้ด้วย
พี่ไม่เคยมา
หนูเปิดตำนานให้ดู
เฮ้ยเหมือนเราเดินออกมาสนามบินเลย มีตู้ตรงนี้นะคะทุกคน อ๋อแล้วก็มีนี้ด้วยประเมินผลการเรียนรู้
นี่ตำนานของหนูเอง นี่
น้องๆหาอะไรกินกันซะแล้ว
อันเนี้ยปลาดาวใช่ไหมแต่พอ search มาอันนั้นอ่ะอันใหญ่ๆอ่ะเขาเรียก
โอเคเด็กๆไป มังกรไปลูก ต่อไปนะคะเราก็จะพาน้องๆไปดู อะไรนะอันเนี้ย ไปดูอะไรนะ
เดี๋ยวจะไปสร้างตำนานกันไปดูปลาดาว
เต่าสตาร์เหรอ อ๋อเต่าจริง
เดินขึ้นไปดูนั้นได้
เพลงมานี่ลูก นี่ปลาดาว
ทะเล
ปิง น่าจะใช่ ปิงทะเล อันนี้ปลาดาวนี่
อุ้ย
ไหนน้องเพลงชอบไหม ปลาดาวใหญ่ไหม
ใหญ่มะ
หน้าเปลือกออกเขาก็เอาทำกระเพาะ
ไปดูเต่าไป
กระเพาะปลา
ปลาอะไรนะ
ปลาดาว ดาวทะเลค่ะเราต้องเรียกว่าดาวทะเลนะเพราะเขาไม่ใช่ปลาเนาะ ส่วนด้านโน้นด้านนู้นจะเป็น ทะเลนะคะแต่ก่อนนี้ก็จะเป็นเม่นทะเล
อันนี้เม่นทะเล
เม่นดำหนามยาว
เคยกินไหม
ไม่เคยกิน
เราจะไปดูเต่ากันนะฮะ
เขาแหละ
อันนี้จะเป็นเต่าทะเลใช่ไหม
ใช่
มันตัวใหญ่มาก เก๊กไปหนึ่ง ไอ เช้งทำหน้าให้ดูหน่อย เรื่องนี้เช้งไม่ถนัดต้องให้อัญญา